OCEAN LIFE ไทยสมุทรลุ้นโชค2ชั้นปี2
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับแคมเปญ Ocean Life ไทยสมุทรลุ้นโชค 2 ชั้นปี 2 ค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นการจับรางวัลครั้งสุดท้ายของปี 2563 ค่ะ พร้อมโชคใหญ่มูลค่ากว่า 500,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ลูกค้าไว้วางใจให้ Ocean Life ไทยสมุทรได้ดูแลชีวิตของคุณและคนที่คุณรักตลอดมาค่ะ 3 ครั้งที่ผ่านมานะคะ เราได้มอบรถจักรยานยนต์ Honda Click รุ่น 125i ให้กับลูกค้าผู้โชคดีทั้ง 12 ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาจับจริง แจกจริงกันอีกครั้ง มอบโชคใหญ่ให้กับลูกค้าผู้โชคดีเป็นครั้งที่ 4 ค่ะ เอาละค่ะ เราไปลุ้นกันเลยดีกว่านะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีจากการจับรางวัลในครั้งนี้ ได้รับรถยนต์ Honda City 1 คัน มูลค่า 579,500 บาทไปครอบครอง
OCEAN LIFE ไทยสมุทรลุ้นโชค2ชั้นปี2ซื้อประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตอะไรก็ได้ตามเงื่อนไขรับสิทธิ์ลุ้นทันทีโชคชั้นที่1ลุ้นมอเตอร์ไซค์ Honda Click 12 คันตลอดปีโชคชั้นที่2ได้ลุ้นต่อรางวัลใหญ่รถยนต์ Honda City อีก1คันรวมมูลค่ากว่า1ล้านบาทวันนี้ถึง31ธันวาคม2563
วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณสมชัยอาภรณ์สิริพงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตจำกัดมหาชน ให้เกียรติมาจับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้โชคดีแห่งปีของ Ocean Life ไทยสมุทรด้วยนะคะ ที่ได้รับรถยนต์ Honda City สุดเท่คันนี้ไปครอบครอง ฉลองรับปีใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีผ่านทางช่องทางออนไลน์ของ Ocean Life ไทยสมุทรไม่ว่าจะเป็น Ocean Club Application Line Facebook และเว็บไซต์ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชม และห้ามพลาดกับแคมเปญดีๆ ที่เราจัดให้กันอย่างต่อเนื่องกับ Ocean Life ไทยสมุทรลุ้นโชค 2 ชั้นปี 3 ที่จะจับจริง แจกจริง ลุ้นรางวัลใหญ่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม กับรถยนต์ BMW X1 มูลค่ากว่า 1,900,000 บาท ผู้โชคดีท่านต่อไปอาจเป็นคุณสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ แล้วพบกันค่ะ
OCEAN LIFE ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต
พร้อมดูแลคนไทยนะครับ